เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่ People's Playground กันอีกครั้งนะครับผมอ่าในเมื่อเราเนี่ยเล่นอะไรบนบกไปเยอะแล้ว แล้วก็เล่นอะไรที่เกี่ยวกับรถถังบนบกไปเยอะแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมาลองเล่นอะไรบนน้ำบ้างกันดีกว่าครับผมอ่าก่อนอื่นเราต้องทำลายรถถังคันนี้ครับผมไร้ประโยชน์นะผม you are failure นะผม ผมก็ได้ไปเจอคอมเมนต์คนนี้มานะครับผมอ่าเขาบอกว่าให้เอาเรือรบมายิงกันครับ โอเคจัดไปเลยครับผมเป็นไอเดียที่ผมเนี่ยดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับผมผมก็เลยทำการโหลด นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะผมมันคือเรือรบพิฆาตนะผมอ่าเรามาดูซิว่ามันเนี่ยจะเป็นยังไงนะผม Oh my gosh โอเคมันใหญ่กว่าที่ผมคิดอีกครับผมเราต้องเสกมันมาอะไรประมาณตรงนี้นะผมอ่า และนี่ก็คือเรือรบพิฆาตนะผมที่ผมโหลดมาจาก Steam Workshop นะครับผม ชื่อ mod นี้เนี่ยก็คือ เอช เอ็ม เอส Prince of Wales นะครับผม อย่าลืมกด rate ไลค์และ Subscribe ด้วย เดี๋ยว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 เออเออถูกแล้วผม <laughs> กด L เพื่อยิง กด P เพื่อเครื่องยนต์นะครับผม อ่ะ มันเงียบๆใช่ไหมครับท่านผู้ชม โอเค เปิดเพลงซะหน่อย น่าจะดีนะครับผม อ่า โอเค ในนี้มันก็มี โอ้โห อันตรายเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเครื่องบินชนมาตรงนี้เนี่ย น่าจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะผม เอาว่าเรามาจำลองกันดีกว่านะผม ถ้าตรงนี้มันระเบิดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม สาม สอง หนึ่งนะผม activate นะผม ฟึมนะผม โอ้โห อ้าวโอโอเค เรือ เรือลำนี้มันแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เรือลำนี้มันก็แข็งแรงเกินไป อ่ะ ตรงนี้อีกดีกว่า ฟึมนะผม โอ้โห โอเค เรือลำนี้ถือว่าแข็งแรงมากผม อ่ะ เราลองกด L กันดีกว่าเพื่อยิงนะผม โอ้ โอ้ ยิงได้ด้วย โอ้โหฟิว เราจะทำการกดตัว P เนี่ย เพื่อทำให้เรือเนี่ยเดินไปข้างหน้าครับผม อ่า เปิดเครื่องแล้วเรียบร้อยไป มีเอฟเฟกต์ควันตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า เรือนี้สมจริงมาก โอ้โห เรือมันโคตรช้าเลย เราจะทำให้มันเร็วขึ้นโดยวิธีฟื้นไปอย่างนี้ โอ้โห พังทั้งเรือแล้วผมทำอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยผม โอเค เรา clear up everything แล้วก็เราเนี่ยเสกเรือกันมาใหม่กันดีกว่านะครับผม นะกด E ค้างเราจะวางเรือไว้อะไรประมาณตรงนี้นะครับผม อ่า นะครับผม perfect นะครับผม อ่า โอเค เรือมันไม่มีคนมันก็แปลกๆหน่อยนะครับผม ใช่ครับท่านผู้ชมเดาถูกผมเนี่ยจะเอาตึกมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เราเนี่ยจะทำการยิงเรือกันนะครับผม โอเค สาม สอง หนึ่ง ยิงได้ ฟึมนะผม โอ้โห วู้ ยิงไปอีกนะผม ฟึมนะผม โอ้โห ไอคนคนนี้เกือบตายผมอ๋อไม่มีอะไรทำลายฉันได้หรอกอ๋อก็บ้าแล้วผมกระสุนยิงมาอีกนัดนึง เอาโอ้โหเขายังรอดอยู่ แต่ไอซีเมนต์อันนี้มันจะสามารถทับเขาตายเปล่า โอ้โหเขาก็ยังสามารถรอดเนี่ย โอเค ไม่รอดนะผม ตายในที่สุดนะผม อ่ะ ยิงเข้าไปอีกก็ผม ปึ้มปึ้มปึ้มนะผม ปึ้มปึ้มปึ้ม โอ้โห ยิงเข้าไปอีก ยิงไม่ยั้งเลยนะผม minigun นะผม โอ้โห คอมผมก็กระตุกไม่ยั้งเลยนะผม โอ้โห เอฟเฟกต์นี่ต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์ใหม่แล้วล่ะ โอ้โห นี่ขนาดผมเปิด slow motion ด้วยนะเนี่ย อือหือ โอ้โห ดูช่างเป็นภาพอะไรที่สวยงามเหลือเกินนะผม ยิงซ้ำเข้าไปอีกนะผม ปึ้ม ปึ้มนะผม โอ้โห ตึกไออันนี้เนี่ยไม่สามารถทนแรงจากปืนเอ่อ ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันปืนกี่มิลลิเมตรนะผมแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็น่าจะประมาณไซส์ประมาณนี้เลยนะผมอ่านะครับผมโอ้โห ช่างเป็นอะไรที่แบบ satisfying มากนะครับผม อ่ะอันนี้ตึกที่สองแล้วผมตึกที่สองนี้ไม่ค่อยกระตุกมากเท่าโอเคไม่ใช่อะก็กระตุกอยู่เหมือนกันนะผมผมจะทำการแบบนี้นะผมผมเนี่ยจะหยุดเวลาไว้แล้วผมเนี่ยจะกด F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  ตรงนี้รัวๆนะผมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ <laughs> ผมจะกด F รัวๆเลยผมตรงนี้อีกด้วยนะผมโอ้โหช่างเป็นแสงเลเซอร์อะไรที่แบบ อันนี้คือผมกดให้กระสุนเนี่ยมันยิงนะผมแต่ว่าผมหยุดเวลาอยู่ก็คือกระสุนมันยิงแต่ว่ามันเนี่ยจะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าผมเนี่ยกดแบบให้เวลามันกลับมาเนี่ยมันเนี่ยก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับผม ฟึมนะผมโอ้โหเอฟเฟกต์ คอมกระตุกเลยโอ้โห โอ้ยคอมกระตุกโอ้โห โอ้โห โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยนะผม ก็ตอนนี้ก็เป็นสภาพตอนประมาณนี้ผมนี่ผมหยุดเวลา frame rate แค่หนึ่ง เอฟ พี เอส เองครับผมโอ้โห clean clean everything ก่อนโอเคกลับมาทันทีครับผมโอ้โหสงสัยเอฟเฟกต์แบบเยอะเกินไปนะเนี่ย อ่ะมาลองกับอันนี้ดีกว่าผมอันนี้ไม่ค่อยกระตุกมากเท่าไหร่นะผมอ่านี่เขา optimize มาดีนะผมอ่านี่ไม่ได้เปิด slow motion ด้วย frame rate ก็ประมาณ ยี่สิบ ถือว่าก็ดีกว่าเมื่อกี้นี้แล้วกันนะผมโอเคเราลองทำ experiment แบบเมื่อกี้นี้ใหม่นะผมอ่า slow motion แล้วเรียบร้อยยิงได้โอเคแล้วผมสาม สอง หนึ่งนะครับผมไปได้ฟึมนะผมโอ้โห ฟู ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างครับผมโอ้โห สะใจมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมถ้าเรายิงอีกเข้าไปอีกเหรอถ้าเรายิงเข้าไปอีกเหรอนี่ยิงเข้าไปอีกครับผมโอ้โห เห็นทำเอฟเฟกต์แบบนี้คือแบบโอ้โหเหมือนในหนังเลยใช่ไหมท่านผู้ชม เรามาลองใหม่กันดีกว่าครับท่านผู้ชมอ่า slow motion เราเรียบร้อยสามสองหนึ่งไปได้นี่ยิงเข้าไปเลยว้าวโอ้โห ตอนนี้หายไปครึ่งตึกแล้วผมโอ้โหยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลยว้าวโอ้โห ตอนนี้ตึกก็เหลืออะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โห <laughs> อันนี้ลอยมาจากไหนวะเนี่ยที่ดับเพลิงครับผม อ่ะต่อไปเรามาทดสอบความทนทานของไอเรือลำนี้กันดีกว่าโอ้โหไอเรือลำนี้มันก็ทนทานเนาะเดี๋ยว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 อ้า ข้าขอโทษ ข้าเลื่อนผิดวิธีโอ้โหไปทั้งลำเลยนะผมโอ้โหคอมผมก็ไปทั้งเครื่องเหมือนกันนะครับผมโอ้โห อ่ะมาลองกันแบบนี้ดีกว่าผมโอ้โหแค่เสกเรือจากสองร้อย เอฟ พี เอส เหลือแค่แบบห้าสิบโอ้โห มาทดสอบความต้านทานเรือเบื้องต้นกันดีกว่าผมเราเนี่ยจะใช้ปืนนี้นะผมเอ่อเฮ้ยอันนี้อันใหม่ Detach สามสิบมิลลิเมตร Heat Cannon นะผม Heat Cannon เนี่ยย่อมาจาก High Explosive Anti-Tank นะผมก็คือเป็นกระสุนที่ High Explosive แล้วก็เป็นกระสุนที่เอาไว้ยิงกับรถถังผมเอาเป็นว่าเรามายิงปกติกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะผมปึ้มนะผมโอ้โห โอ้โห ดูน่าจะแรงอ่ะยิงไปมันก็จะระเบิดด้วยครับผมเห็นไหมฮะ มันเป็นกระสุนแบบแนว heat นะผมก็คือกระสุน heat มันดีอย่างนึงก็คือกระสุนเนี่ยมันวิ่งช้าผมแต่ว่ายิ่งไกลแค่ไหนมันจะไม่เสียประสิทธิภาพในการเจาะเกราะนะผมลองกันดีกว่าครับผมปื้มนะผมเห็นไหมครับมันเจาะเกราะได้อยู่ดีนะผมเห็นไหมฮะ นี่โอ้โห ปิ้งปิ้งโอเค ยังสามารถป้องกันได้อยู่โอ้ my god ระเบิดเลยโอ้โห ไออันนี้หมุนติ้วๆเลย <laughs> mechanism เรือปืนยังยิงได้อยู่ไหมยิงได้อยู่ปกตินะผมยิงเข้าไปเลย high explosive นะผม ยิงเข้าไปเลย อืม โอ้โห ยิงเข้าไปในห้องเครื่องดิ ให้มันระเบิดเลยนี่โอ้โหป้อมระเบิดไปแล้วอันหนึ่งครับผมโอ้โหอ่ะเรามาระเบิดป้อมตรงนี้กันดีกว่าครับผมยิงเข้าไปเลย โอ้โหไอเหล็กมันก็แข็งแรงอยู่นะเนี่ยเหล็กอันนี้ถือว่าผ่านนะผมยิงเข้าไปได้เลย ต้องเจาะเกาะให้ได้ ต้องเจาะเกาะให้ได้สิโอ้โหสงสัยมันจะใช้เวลาในการเจาะเกาะยากมากขึ้นนะผม สงสัยผมว่าต้องยิงจากตรงนี้ดีกว่าครับผมยิงเข้าไปเลย โอ้โหไม่มีอันไหนที่สามารถแบบ ทำร้ายได้นะผมโอเคเรามาลองตรงนี้ดีกว่าครับผม ยิงเข้าไปทำลายเรือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม โอ้โหก็ได้ประมาณนี้ครับผมเรามาอัปเกรดอาวุธกันดีกว่าครับผมต่อไปเป็น machine gun นะผมผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนมันจะแรงกว่าแต่อันนี้น่าจะแบบอันนี้น่าจะเจาะเกราะได้ดีกว่านะผมโอ้โหมันหยิบยากเหมือนกันเนี่ยไอ้ปืนนี้เนี่ย โอเคมาลองกันดีกว่าครับผมสามสองหนึ่งยิงไปเลย เจาะเกราะโอ้โหเจาะเกราะไม่ได้อยู่ดีนะครับผมอ่ะต่อไปนะผม missile launcher นะผมมาลองไอ้สิ่งนี้ดีกว่าผม Javelin นะผม อ่า แหมปึ้มนะผมหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า เอ็น ลอ นะผมเป็น Javelin คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นแบบเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าก็ deadly มากกว่านะผม deadly ก็คือมันอย่างโหดร้ายมากกว่านะผมอ่ายิงเข้าไปเลยนะผม เอ็น ลอ นะผม Javelin นะผมโอ้โหอ้าวยิงโดนอาวุธตัวเองอาวุธตัวเองดันพังเลยนะผมโอ้โหเรามาดูกันซิว่ามันเนี่ยจะสามารถทำลายเรือลำนี้ได้หรือเปล่านะผม ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อะสิเรามาสิ่งสุดท้ายกันดีกว่าผมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้จักคำว่าคามิคาเซ่นะผมแต่ว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันดันไม่มีเครื่องบินนะผมจริงๆมันมีนะผมแต่ว่ามันเป็น mod นะผมในเมื่อมันไม่มีเครื่องบินเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยจินตนาการรถถังคันนี้ให้เป็นเครื่องบินนะผมสมมุติว่าเครื่องบินเพิ่งชนมาเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมสามสองหนึ่งไปฟึ่มนะผมโอ้โห Jesus Christ หายไปทั้งเรือนะผมโอ้โห ปืนมันก็ยิงได้อยู่เนาะ <laughs> ปืนก็ยิงได้ปกติ โอ้โห เรือตอนนี้ก็สภาพแบบ ถูกทำลายมาหนักเลยนะเนี่ย แต่ควันตรงนี้มันก็ยังทำงานอยู่นะเนี่ย โอเค อ่ะ ถ้าเป็นรถบรรทุกอ่ะ อ่ะ จะเป็น Prison Bus นะผม ผมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยจินตนาการว่าอันนี้เนี่ย มันคือเครื่องบินพุ่งชนคามิกาเซ่มาแล้วผม โอ้โห ดูเหมือนฐานของเรือนี้มันจะแข็งแรงมากนะเนี่ย ชนไปเลย โอ้โห โอเค เรือพังเรียบร้อยในที่สุดนะผม โอ้โห พังยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอเรือลำนี้เนี่ย อืม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเรือในวันนี้ผมเรือประจำบานนะผม จริงๆผมจะเอาเรือยามาโต้มาเนี่ยแหละครับ แต่ว่า mod ในเวิร์กช็อปที่เขาทำกันมาเนี่ยมันคนละเวอร์ชันและไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะผมก็เสียดายมากเลยนะครับผม ผมอาจจะทำเรือยามาโต้ขึ้นมาเองนะครับผม เรือยามาโต้เนี่ยก็คือเรือประจำบานของญี่ปุ่นนะครับผมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับผมเป็นเรือที่แบบปืนเยอะมากนะครับผมอ่า เอาล่ะสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราจะทำการระเบิด fusion bomb ไอเรือลำนี้กันนะครับผมอ่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีเวิร์กช็อปอะไรที่น่าสนใจหรืออยากให้ผมทำอะไรใน People's Playground ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเอาล่ะ สาม สอง หนึ่ง ตึมนะผมโอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยเอาใหม่ดีกว่าเนาะนะท่านผู้ชม เราเนี่ยจะใช้ระเบิดแบบเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับผมอ่ะผมได้ทำการเสก ที เอ็น ที ไว้รอบเรือแล้วนะผมโอเคเรามาลองกันดีกว่าครับผมว่าถ้าผมคุมทั้งหมดเนี่ยแล้วกดระเบิดเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเรือผม activate ด้วยผมฟึมนะผม ฟึมนะผมโอ้โห เหมือนกับเรือถูกยิงครั้งยิ่งใหญ่นะผมระเบิดไปเลยเรือลำนี้ว้าวโอเคเรือลำนี้ก็กลายเป็นโดมิโนในที่สุดแล้วผม <laughs> ก็ขอบคุณที่ดูไปถึงจุดนี้นะครับผมโอ้โหซากเรือค่ะดูซากเรือไปเล่นๆว้าว